พี่น้องจ้า เห็นบ่จ้า นี่ว่ามันอีหยังนี่ แตงไทยเฮามาแล้วเด้อจ้า อิตาลีก็จะได้กินแตงไทยแล้วจ้า เลื่อนลงมาต่ำๆสองสามมื้อก่อนเฮาเข้ามาเบิงก่อนที่ฝนจะตกมาอาทิตย์ที่แล้ว ก็ยังบ่เห็นเนาะจ้า พอมามื้อนี้แตงไทยเฮาหน่วยใหญ่เลยจ้า เอาอย่างน้อยๆกะ มีดอกมะลิลอยน้ำกะทิเนาะจ้า ก็จะได้เฮ็ดแตงไทย แล้วบัดที่นี่ก็สิได้กินแล้วจ้า เบิ่งนะจ้า เครือเขาออกดอกเต็มอยู่ อันนี้มีแค่ต้นเดียวเลยจ้า ข้างนอกนะปลูกเยอะแยะ กำลังงามจ้าข้างนอก อันนี้อยู่ในโรงเรือนพลาสติกเนาะจ้า ปลูกคุ้มๆกันไปจ้ากับ อันต้นอันนี้เนาะจ้ะ ต้นยอด อันนี้แม่จ้ะ ซื้อไว้หยังน้อนี่ ซื้อตำลึงเนาะ ปลูกอยู่น้ำกันจ้ะ เป็นหยังยังปลูกน้ำกันวะติ ตอนแรกเขาก็ปลูกต้นตำลึงจ้ะ แล้วบัดทีนี้อยู่ๆก็เห็นต้น ของเงิน แตงไทยโผล่ขึ้นมาเขาก็เลยบ่ถอนทิ้งจ้ะเสียดาย เขาก็เลยทิ้งไว้ เขาก็เลยออกมาแบบงามเลยจ้ะ มึงเนี่ยจ้ะต้นใหญ่ใหญ่ หน่วยใหญ่ใหญ่บ่แม่นต้นใหญ่เนาะ หน่วยใหญ่ใหญ่งามงามจ้า จะได้กินแล้วเด้อจ้า อย่างน้อยๆเฮาก็ได้กินคนแรกเนาะจ้า <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้าที่รับชม นี่ล่ะเป็นความภูมิใจของคนปลูกผักจ้า พอเห็นผลผลิตเฮาก็ดีใจเนาะ เฮาก็จะได้กินผลผลิตที่เฮาปลูกแล้ว อันสิพาเบิ่งหน่วยน้อยๆเขาก็กำลังออกเลยจ้ะ นี่จ้ะหน่วยน้อยๆเขากำลังออก ตรงนี้ก็มีได้จ้ะ นี่ตรงนี้ก็มีจ้ะ ทางข้างบนน่ะก็หลายหลาย เฮาก็จะค่อยๆ เบิ่งไปเลี้ยงไปเนาะจ้ะ ตรงนี้ก็มีจ้ะ ติดหลายอยู่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งสะอ่อนซอยกันจ้ะ คนปลูกนี่บ่ต้องถามสะอ่อนคักจ้ะ อยู่ตรงนี้ก็มี เบิ่งนะจ้ะ กำลังมาเลย นี่นี่นี่ตรงนี้กำลังติด กำลังติดงามเลยจ้ะตรงนี้ กำลังจะใหญ่ โอ้ยดีใจดีใจมีหลายอยู่ นับเบิ่งคร่าวๆก็ได้เป็นสิบอยู่จ้ะ ดีใจเนาะตำลึงเขาก็มีกินปีนี้ อยู่อิตาลีมายี่สิบแปดปีบ่ได้กินตำลึงจักเทื่อ ปีนี้ละจ้ะเฮาได้กินตำลึง ขอบคุณที่รับชมจ้า ขอบคุณที่สนับสนุนโรซาจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า บ๊ายบาย